กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Roblox Map Arise Crossover นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกวิธีหา relic นะครับแต่ละสายให้กับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเงาและสายดาบนะครับ ว่า relic ตอนนี้นะครับอะไรดีสุด ก่อนที่จะไปเข้าชมกันนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์นะไม่ใช่กด unlike นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง AhRoomJor นะครับผม ถ้าหากคุณผู้ชมกดกันแล้วนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเกริ่นกันก่อนนะครับ relic คืออะไรนะ relic นะครับก็จะเป็นเหมือนกับเครื่องรางชนิดหนึ่งนะครับ ภายในตัวเรานะครับ ที่เราได้รับมันนะครับ มาจากการลงดันทำ quest ฆ่ามอน จะเป็นลง raid ลง dungeon อะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกอย่างนะครับจะมีโอกาสได้รับ relic หมดเลยนะครับ แต่ละที่นะครับ relic ที่เราได้รับเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกหมดเลยนะครับว่าสายดาบนะครับใช้ relic อะไร สายเงาใช้ relic อะไรนะครับ แล้วได้จากที่ไหนนะครับ บอกหมดจดเลยนะครับสำหรับ patch ปัจจุบันนะครับ patch โตเกียวกูลเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ เริ่มกับสายเงาก่อนนะครับ สายเงานะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คือ Dim Rift Core นะครับ หรือไข่นั่นเอง ผมเรียกมันว่า ดี อาร์ นะครับ คือเจ้า ดี อาร์ นะครับ จะเป็น relic ที่มีประโยชน์ที่สุดนะครับสำหรับสายเงาเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันบวกเลเวลเงา แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าเป็นสูงสุดในปัจจุบันนะ relic ระดับ จี เอ็ม นะครับทำไมถึงโหดที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าเงาของเรานะครับจำเป็นต้องใช้นะครับเลเวลนะครับ ยิ่งเวลสูงนะครับ damage ก็จะยิ่งสูงนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของ Shadow Damage เลยนะครับ บางคนยังเข้าใจผิดนะครับว่าเนี่ย damage เงานะครับ จะทำให้เงาเราแรงขึ้น จริงๆแล้วนะครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับคือ Shadow Level นะครับ ไม่ใช่ Shadow Damage นะครับ รองลงมาเนี่ยค่อยเป็น Shadow Damage นะครับสำหรับสายเงานะ สิ่งที่จำเป็นนะครับคือ Shadow Level อ่ะอย่างแรกเลยก็คือ Dim Rift Core หรือ ดี อาร์ นะครับ เจ้า ดี อาร์ เนี่ยได้จากไหนนะครับ เจ้า ดี อาร์ นะครับ ได้จากการลงประตูไฟนะครับ ดันประตูไฟนะครับ ถ้าเป็นโลกหนึ่งเนี่ยจะเกิดที่นี้ ส่วนโลกสองนะครับ ก็จะเกิดที่จุดเกิดของเราเลยนะครับ มันจะเกิดทุกๆตอนไหนครับ ดันประตูไฟนะครับ จะเกิดทุกๆนาทีที่สิบห้านะครับ และนาทีที่ สี่สิบห้า ของชั่วโมงนั้นๆนะครับ และจะหายไปทุกๆ สิบห้า นาทีหลังจากที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นประตูไฟใหญ่ๆนะครับโผล่ขึ้นมาเลย ดี อาร์ เนี่ยได้จากชั้นที่เท่าไหร่นะครับ ดี อาร์ นะครับ จะได้จากดันประตูไฟชั้น หนึ่งร้อย นะครับ ให้เราฆ่าบอสเคลียร์ชั้น ร้อย เสร็จนะครับ มันก็จะมีโอกาส drop นะครับ ไม่ใช่โอกาส drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่จะต้องพึ่งดวงเอานะครับ ข้างล่างนะครับ drop chance ไม่สามารถช่วยให้ drop ดีขึ้นนะครับ ชิ้นที่สองคืออะไรนะครับ ไอ เอส นะครับ ไอ้เจ้าโล่ ไอ เอส นะครับ คุณผู้ชมได้จากไหนนะครับ ก็คือดันไฟเหมือนกันนะครับ แต่เป็นชั้น หนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับคุณผู้ชม ก็เหมือนกันครับเคลียร์ครับแล้วก็พึ่งอยู่กับดวงเอานะครับ ต่อมานะครับ พี ดับเบิลยู ครับหรือ Pharaoh Ward นะครับ Pharaoh Ward เนี่ย ก็บวก Shadow Level ห้าสิบแปดจุดห้า นะครับสำหรับ rank ระดับ จี เอ็ม เจ้า Pharaoh Ward นะครับได้จากไหน พี เอช นะครับได้จาก Infinite ทะเลทรายนะครับชั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับคุณผู้ชมไปที่ไหนนะครับถึงจะลงได้ถ้าเป็นโลกหนึ่งนะครับแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหนก็มาที่ตึกนี้นะครับจะมีลิฟต์อยู่นะครับสามารถเข้าไปได้นะครับหรืออีกที่หนึ่งนะครับสามารถมาขึ้นกับยานได้นะครับเนี่ยยานทุกยานเลยนะครับให้กดอันล่างนะครับ Guild Teleport ปึ๊บอ่ะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับให้เราวิ่งตรงมาแล้วเลี้ยวขวาจะเจอที่เป็นลายคล้ายเลขแปดนอนตะแคงอยู่นะครับก็เดินเข้าไปเลยนะครับกด Create แล้วกดจอยเล่นได้เลยนะครับอันนี้ก็จะอยู่ชั้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับต่อมานะครับ อี ดี ซี อี ดี ซี คืออะไร อี ดี ซี ก็คือ Rune Eternal Dune Core นะครับผมจะเรียกสั้นๆว่า อี ดี ซี นะครับเจ้า อี ดี ซี นะครับก็ได้จาก อินทะเลทรายเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นอินชั้นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับนี่นะครับ อี ดี ซี ต่อมานะครับ Crimson Pack นะครับ Crimson Pack เนี่ยผมจะเรียกมันว่า ซี พี คือ rune พวกนี้ชื่อมันยาวครับชื่อมันเท่เกินผมจะเรียกมันย่อๆแล้วกันนะ ซี พี นะครับไอ ซี พี เนี่ย drop ได้จากไหน drop จากดันประตูไฟนะครับอ่านี่นะครับประตูไฟเวลาเกิดมันก็จะเป็นประตูอย่างนี้นะครับ ซี พี นะครับ drop ที่ชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับต่อมานะครับ Dune Crown Dune Crown นะครับหรือ ดี ซี ดี ซี คืออะไรก็คือมงกุฎนะครับมงกุฎ drop จากอินทะเลทรายนะครับ wave ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับต่อมาอะไรอีกนะครับ ดี พี นะครับมี ดี ซี ก็ต้องมี ดี พี ครับ Dune Piercer นะครับหรือดาบนั่นเองก็จะเพิ่ม Shadow Level อีกนะครับอันนี้ได้จากอินทะเลทราย wave หนึ่งร้อยนะครับอันนี้หนึ่งร้อยมงกุฎเนี่ยหนึ่งร้อยสิบชิ้นต่อมานะครับชิ้นสุดท้ายสำหรับคนที่ใส่ relic ได้แปดชิ้นนะครับชิ้นที่แปดเนี่ยก็คือ Key of Seal นะครับ Key of Seal ก็จะเป็นกุญแจที่ drop จากอินของปราสาทไร้ขอบเขตนะครับหรือดาบพิฆาตอสูรที่อยู่ในโลกสองนะครับ wave เจ็ดสิบห้านะครับก็จะ drop Key of Seal นะครับอันนี้ก็จะเป็น relic ของสายเงานะครับสำหรับคนที่ใส่ได้แปดชิ้นทั้งหมดนี้นะครับคือสายเงาที่เป็น meta อยู่ในตอนนี้นะครับ relic ต่อมานะครับสายดาบสายดาบใช้ relic อะไรนะครับสายดาบนะครับใช้ พี ดับเบิลยู นะครับ พี ดับเบิลยู จะเพิ่ม Weapon Damage นะครับสำหรับสายอาวุธนะครับสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับสายอาวุธก็คือ Weapon Damage นะครับจะเป็นตัวอักษรสีแดงๆอย่างนี้นะครับอันนี้จำเป็นที่สุดใส่เข้าไปเลยนะครับ พี ดับเบิลยู อย่าลืมครับ พี ดับเบิลยู ได้จาก อินทะเลทราย wave ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับต่อมาคือ อี ดี ซี ครับ อี ดี ซี ก็บวก Weapon Damage สองร้อยห้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้จาก อินทะเลทราย wave หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับต่อมา ไอ เอส นะครับ ไอ เอส นะครับ Infernal Sigil Weapon Damage บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้จากดันไฟชั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับคากุเนะแฟงนะครับก็จะเป็นเขี้ยวนะครับได้จากไหนเขี้ยวนี้นะครับได้จากดันของโลกโตเกียวกูลหรือก็คือโลกล่าสุดนั่นเองนะครับก็จะได้เป็น damage อาวุธนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ชิ้นและชิ้นที่ห้านะครับ Seraph Horn Seraph Horn ก็จะเป็นเขาอย่างนี้นะครับได้จากดันไฟนะครับชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับบวก Weapon Damage หนึ่งร้อยแปดสิบ สิบห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับ ดี ไอ Demon Incense นะครับ Demon Incense เนี่ยจะบวก Weapon Damage หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดี ไอ นะครับได้จากอินปราสาทไร้ขอบเขตนะครับ wave ที่ ห้าสิบ นะครับ ต่อมานะครับ ซี พี นะครับ Crimson Pack นะครับ จะบวก Weapon Damage หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อใส่แล้ว ซี พี ได้จากที่ดันไฟชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็น ซี เอฟ นะครับ Colossal Fragment อันนี้ผมจะเรียกมันเต็มตัวแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้เป็น relic ระดับ Legend หรือว่า relic ที่โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมจะเรียกว่า Colossal Fragment นะครับ Colossal Fragment นะครับ ได้จากลง dungeon ของ Attack on Titan นะครับ หรือฝ่าพิภพไททันนั่นเองนะครับ บวก Weapon Damage หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเป็นสายดาบเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างนะครับ Weapon Damage เนี่ย มันก็จะได้อยู่ประมาณ สิบ กว่า B เลยนะครับ สิบ กว่า billion เลย ก็โหดนะครับ แต่ก็โหดไม่สู้กับสายเงานะครับ สายเงา โอ พี เสมอนะครับ อ่ะ อันเนี้ยนะครับ แปด ชิ้นนี้ก็จะเป็น relic สำหรับสายดาบนะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าพี่ผมไม่มี relic ที่พี่ให้ผมดูอ่ะพี่ ผม ผมจะต้องไปเอา relic อันไหนมาครับ เอา relic อันไหนก็ได้ครับ ที่บวก damage นะครับ เนี่ย บวก weapon damage ถ้าเป็นสายเงาจำไว้เลยนะครับ สายเงา หา relic ที่บวก weapon damage เยอะเยอะๆนะครับ เยอะที่สุดเลยนะ อันเนี้ย อ่ะ เคียวอันนี้ก็ได้ Fang of Dominion ใช้ไปก่อนก็ได้ครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นสายเงา อย่าลืมครับ Shadow Level นะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ในส่วนของ Shadow Damage นะครับ ไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบ เอ้าพี่แล้วทำไม relic ของผมกับของพี่เนี่ย rank มันไม่เหมือนกันนะครับ ได้จากไหน นี่นะครับ ให้มาที่กิลนะครับ แล้วไปที่ Blacksmith นะครับ ช่างตีเหล็กนะครับ หรืออยู่โลกหนึ่งก็ช่างตีเหล็กอยู่ตรงหน้าโลกเลยก็ได้ครับ ก็มี อ่า ไปที่ตัว upgrader ตรงนี้นะครับ กดเลือก relic ที่เราจะต้องการ enchant นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราอ่ะเลือก relic นะครับ ของที่มันต้องการนะครับ จะมีอยู่สองแบบก็คือมีผงนะครับ แล้วก็จะมี core นะครับ แต่ละ rank ก็จะใช้ core ต่างกันนะครับอ่ะสมมติอันนี้ก็จะใช้ core แบบนี้อ่าผงก็จะไม่เหมือนกันประมาณนี้นะครับ เมื่อเรากดตีบวกไปปุ๊บอ่า rank item ก็จะสูงขึ้นนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ artifact ที่เลเวลสูงขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยก็ง่ายๆครับ วิธีหา core ก็สามารถไปดูที่คลิปเก่าๆของช่องผมได้นะครับ ก็มีบอกอยู่นะครับคุณผู้ชม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีหา relic ของแต่ละสายนะครับ สายเงาและสายดาบนะครับ แล้วก็บอกวิธีหาแบบหมดจดเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบนะครับคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องAhRoomJorนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ บาย